โอ้โหนึกว่าจะไม่ทันปีใหม่แล้วครับกับคัน SW จากค่าย Shimano ครับราคาประหยัดนะครับตัวนี้เป็นคันตกทะเลราคาประหยัดจากค่าย Shimano นะครับงบไม่เกิน 2,000 สบายกระเป๋าเลยครับตัวนี้นะครับมีเข้ามา2ความยาวตัวนี้นะครับก็ตอนแรกก็คิดว่าน่าจะมาหลังปีใหม่นะครับเพราะ pre-order ไปตั้งนานนะครับสินค้าไม่มีมานะครับแต่ก็ได้ตอนนี้ได้เข้ามาก่อนปีใหม่แล้วเผื่อใครมีแผนช่วงปีใหม่นะครับหรือว่าช่วงต้นปีมีแผนไปลงทะเลนะครับไปออกหลักแก๊สนะครับหรือว่าจะเข้าไปตกปลาบึกบึงสำราญนะครับต้องการคันแข็งๆนะครับยี่ห้อดังๆนะครับจัดตัวนี้ได้เลยครับกับเจ้า Shimano Nextwit นะครับมีเข้ามา2ขนาดครับเริ่มจากคันท่อนเดียวก่อนนะครับตัวนี้จะเป็นความยาว5ฟุต10นะครับเป็นตัวเวท XH นะครับเอางี้ ผมจะตี weight มันว่าประมาณ weight PE 48แล้วกันนะครับถ้าเทียบกับคันบ้านเรานะครับเทียบกับคันคนไทยก็ ประมาณคัน PE 4-8 นะครับนะ ใช้เหยื่อก็เริ่มต้น200ถึง400 กรัมอ่ะก็คือตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่เอาไปจิกเหยื่อใหญ่ๆนะครับไปหลักแก๊สนะครับออกชายล่องนะครับหรือว่าเอาไปตกพวกปลาบึกปลาสวายขนาดใหญ่นะครับท้ายเขาก็จะเป็นตูดแฉกมาให้นะครับ ลงเรือได้ตกปลาบึกตกปลาสวายสบายนะครับ release เป็นเบอร์ใหญ่นะครับเหมาะกับรอกเบอร์ 6,000 ขึ้นไป 6,000 8,000 10,000 18,000 อะไรอย่างเงี้ยใส่ได้หมดเลยนะครับไกด์ SIC ครับทนน้ำเค็มจากค่าย Shimano แน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นคันทะเลนะนี่ SW Spin นะครับเป็นไกด์ทนน้ำทะเลแน่นอนนะครับ ใครที่ใช้งาน jigging นะครับใช้งาน jigging ตกหน้าดินนะครับตกเหยื่อสดตกปลาบึกปลาสวายแนะนำซื้อ5ฟุต10นะครับ5ฟุต10ท่อนเดียวนะครับตัวนี้ตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนส่วนใครนะครับที่จะเอาไปตีป๊อปนะครับนี่ผมก็เอาตัวนี้มาให้ครับเพราะว่าลูกค้าที่อยู่ทางภูเก็ตนะครับ ภูเก็ตระนองชุมพรนะครับที่เขาวนตีป๊อปรอบเกาะตกพวก GT ก็คือปลากระมงนะครับ GT ไอสากสละอินซีนะครับที่ต้องการคันยาวหน่อยปลายไม่แข็งมากนะครับปลายไม่แข็งมากแต่ว่า power lift ในการงัดปลาคือสู้ปลาไซส์สัก20โลสบายๆก็จัดตัวนี้ได้เลยครับกับเจ้า Shimano Nextwit 7 ฟุตต่อโคนเป็น SW นะครับ Heavy Action 6-12 กิโลนะครับตีเหยื่อ 30-80 กรัม คือถ้าเทียบ action เนี่ยผมอยากจะบอกว่ามันอยู่ประมาณสัก PE 3-5 3-6 นะครับ PE 3-5 3-6 นะครับก็ขนาดกำลังดีครับไม่อ่อนจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้แข็งจนเกินไปความยาว7ฟุตนะครับต่อโคนด้ามเต็มครับจับง่ายถนัดมือพร้อมลุยเกมใหญ่นะครับใส่ไกด์ทนน้ำทะเลจากค่าย Shimano มาให้นะครับเป็นไกด์3ขานะดูลาย blank แบงค์รุ่นใหม่ล่าสุดครับเป็นลายเหลือบกากเพชรโคตรสวยโคตรสวยนะครับก็จัดให้ราคาเดียวกันเลยครับ 1,890 บาทครับ 1,890 บาทครับค่าส่ง EMS ทั่วประเทศไทย200 บาทเท่านั้นนะครับค่าส่ง200 บาทเท่านั้นนะครับ1ท่อใส่ได้2คันนะครับก็จะซื้อท่อนเดียวคันหนึงก็ได้ครับต่อโคนอีกคันหนึงก็ได้ค่าส่ง200เท่ากันนะครับจัดด่วนๆนะครับได้มาขนาดละ10คันเท่านั้น10หรือ20คันนะผมได้มาลังนึงอะแต่ผมไม่มั่นใจว่ามันลังนึงมัน10หรือ20คันนะครับเพราะว่าได้มาก็แกะลังและรีวิวเลยครับเพราะว่าลูกค้ารอเยอะมากตัวนี้นะครับกับเจ้า Shimano Nexave นะครับสาย SW โดยตรงนะครับเรียกได้ว่าเป็นคัน SW ราคาประหยัดที่สุดของ Shimano แล้วนะโอเคงั้นก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ